นี่จังตั้งใจกว่าเร็ว
เอาแล้ว
ไม่มีอะไร
ก็แล้วเอาแล้วมา
ตั้งวิดีโอที่แล้วอัพวิดีโอที่
ไม่ฝันว่า ไม่รู้พระเจ้าต่างนี่ไหม
ไม่นานมือ
ฝันว่าไปขอพรแก แกนั่งเดี๋ยวไม่ได้นะแกนั่งคาตมาธิพนันนะ
นั่งขัดสมาธิอย่างนั้น
ถึง
ไอ้แกให้พรมาสองซองนะ
ไม่แบบไม่รู้ไม่ฝันเออบอกว่าแล้วแกนั่งใช่ไหมแล้วก็ไปเรายกอะไรไปให้เขาไม่รู้อันนี้ก็บอกว่าแล้วก็ให้พรก็ยกมือข้างนึงแต่ว่าเออว่ะอืมอุดปันอะไรวะพูดได้ไหมมันก็
ยกมือเลยไอ้รูปปั้นเลยยกมือได้
ก็บอกให้พรก็เออพอต่อพักเดินด้านหลังก็บอกมึงมานี่ดิมะเออเออมึงก็เป็นคนดีมากมานี่แต่กูจะเปิดดวงตาที่สามให้มึงว่ะมานี่มาแต่ว่าพันนั้นเออ
อืมพระเจ้าตาก
แล้วแกก็ลุกขึ้นยืนตกใจยืนทั้งเขาเป็นหุ่นมานั่นแหละแกชี้นิ้วแกชี้นิ้วแค่นิ้วเดียวนะชี้ใส่หน้าผากหนูเนี่ยว่าหลับตาว่ะแล้วก็หลับตาพอแกกระท่องอะไรของแกไม่รู้ถึงสักพักหลับตาเราเห็น เห็นไหมแต่คนกำลังอีตายอะไรพวกนั้นนะบอกเอ้าทำไม เห็นหมดเลยบอกเออมันเห็นพนันแน่ว่ะเผื่อมึงได้ไปช่วยคนเราวันนั้นก็ฝันค่ะ
โอ้มันคนจะตายจะรู้ว่าคนนี้กำลังจะตายแล้วต้องไปช่วยเดี๋ยวคนนี้จะ
ดีดีแล้วดีแล้ว
อืมเห็นทาง
ตายเลย
นี่ดีแล้ว
แล้วแกก็ลุกลุกมากระทั่งที่เป็นหุ่นเนี่ยแหละ
ลุกทั้งทั้งๆที่เป็นหุ่นแล้วก็ยกมือชี้หน้า
เป็นเออ